ไฟทางวัดบ่ทันมีบ่ค่ะ
ยากตอนนี้ก็ยังขาดไฟเนาะมันมันก็เดินขึ้นมามันไกลเนาะมันไกลก็ประมาณกิโลนึงก็อาศัยหม้อเขาใช้อยู่เขาไม่อยู่มาหลายปีแล้วก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ทำวันนี้ก็เลยจะเอาหม้อไฟนี่ลง
ครับ
อ่าหนึ่งขึ้นมากิโลนึงก็มีพระคุณเจ้ามันก็ขอไปใช้อีกอีก
อืม
มีอีกวัดบ่ค่ะ
โลนึงแม่นจ้ะมันก็เลยขอไปใช้อีกโลนึงมันก็เลยการที่เราจะทำอะไรมันก็เลยไม่พอใช้
ครับ
ในเมื่อไม่พอแล้วก็ทำให้อุปกรณ์ของเราเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเมื่อในเมื่อไฟไม่พอเนี่ยมันก็ทำให้เสียทำให้พังนะไม่ว่าจะเป็นไดน้ำอย่างนี้ไดน้ำก็พังเพราะว่าไฟมันไม่พอไง
อื ม ครับ
น้ำก็เลยเลยไดมันก็เลยพัง
อืม
ได้อันหนึ่งเสียอันหนึ่งโอ้ยตายเลยยังอยู่
ครับ
ปูปูสิ
กลางโคกกลางป่า
ปูสิ
ความเจริญยังเข้ามาไม่ถึง
เอาไฟเข้าวัดเนาะ
ยังไงก็ขอฝากขอฝากทาง เอฟ ซี ต่างๆทุกช่องนะ
ครับ
ถ้ามีน้ำมีไฟมี
เออบานไฟสิร่วมบุญอันปูอัน
อ่า เดี๋ยวนะครับ
อ่าเอา
เดี๋ยวบ่ทันถวายอัน
ใครจะร่วมทำบุญ
อันสีแจ้ง
เดี๋ยวผมร่วมด้วยนะ
เอฟซีเนาะค่ะแล้วก็แจ้งปูคือสร้าง
นะ อืม
ร่วมด้วยตังค์อยู่ไหนล่ะ
ช่องนี่ออก
อืม
ร่วมด้วย
ออกบุญกับปูน่ะสามพันบาท
อ่าฮะ
แล้ววันนี้ก็มีสายบุญสาย เอฟ ซี ก็ออกร่วมมา
อืม
แต่ว่าซึ่งมันก็ยังบ่พอก็สิขาดว่าหลาย
อืม
ก็สิขาดอยู่พันกว่าบาท แต่ว่ามื้อนี้เอาไปสิทำบุญใจ
อืม อ่าอ่าอ่าดีแล้วดีแล้ว
เอาใครอยากร่วมทำบุญ
ฟัง
อืม
ก็
รวมเลย
จะร่วมใจแล้วเนาะเอา
ตามกำลังศรัทธานะครับแอดมินนะฮะ
อืม
อันนี้ได้ไหมเอามาเงินไป
อัน ให้ผู้ชายถวายถวายเงินก่อนเนาะปูเนาะ
ไปเอาน้ำหลาน
เดี๋ยวให้ยอด
นี่บ่
แต่ว่าบ่
ก่อน
ร้านไหน
ทันได้นับยอดเด้อค่ะ
นะอีน้อง
อ่า
นับยอดก่อนดูยอด
ยิ้มนั่นไว้กระเป๋าดำ
อัน
ก่อนดูยอดก่อน
ถวายปูแล้วก็สิ
ๆเอาเงินร้อยหนึ่ง
ตามกำลังศรัทธา
เอายอดนี่แหละ
อ่า
นะครับผม
เอายอดนี่แห
เดี๋ยวอย่า
อ่าว่า
ละมาให้ฝากเอฟ ซี
เอออย่าเฝ้า
ว่ามันจะตรงกับ
โอ้มีอีกอยู่บ่
ที่เรา
น้องยิ้มเอาเงินให้นะ
ตั้งไว้ไหม
ครับ
พ่อค้า
เนาะ
ปูบ่ฝันบ่ค่ะ
อ่า
ห่วยคือว่าแห้งเดี๋ยวฟัน
นะ
ฝันเนี่ยปู
ฝันฝันไปกับฝันทัวฝันเมื่อยฝันล่า
อ้าวฝันเมื่อยปู
อ่า มันเมื่อยมันล่ามันหลายอันหลายแนว
หลายขั้นตอน
อ่ามันหลายขั้นตอนเอา
<laughs>
เอามันมันมีตัวแทนอยู่
ครับผม
เออมันมีตัวแทนมาให้อยู่
รอบแรกปูให้ห้าศูนย์กับห้าแปดนั่นเด้
อืม
อันนั้นผีตาม
ครับผมผมรวม
ผีตาม
มีตาม
ร้อยหนึ่ง
บัดนี้เมื่อนี้ก็สิเป็นยอดเงินเนาะปู
ยังไม่รู้นะแต่ว่าร่างนี่ศูนย์มาแท้แหละ
อืม
นั่น
อืมศูนย์มาแท้
ศูนย์มาแท้
อืม ส่วนตัวประกอบนั้น รอเอาอีก สามท่าน
ครับผมครับ
เนาะ มาแต่ว่าปู่ให้ศูนย์อย่างเดียวเนาะ
ไม่วิ่งศูนย์
ศูนย์อย่างเดียว
ศูนย์ห้า
อืม
ศูนย์ตัว
บ่ปู
ศูนย์มอลูศูนย์ล่างเด้อศูนย์ล่าง
เดียว ศูนย์ล่างนะครับ
อ่าศูนย์ล่างเดี๋ยวจะหาใส่เอาเด้อ
แต่ว่าปูปูปล่อยมา
ครับผม
ศูนย์ห้ากับห้าแปด
อยู่น้ำกันสี่ สองลูก เนาะพระสองโยมสองเนาะ
อืมเป็นสี่
เอา ก็เอาคนละตัวเนาะ อืมเอาคนละตัวคนไหนพลาดก็คนนั้นน่ะเนาะ
อืม
ก็ดีแน่เนาะอย่าเอาหมดเถอะเนาะ
ครับ
อืม
เอาโอปอถวายต้นเงิน
เนาะแค่นั้นเอานับดูกัน
เดี๋ยวถวายก่อนกับปู
อ๋ออ๋อ
เนี่ยมา ขอเนี่ย
เอาไปใต้ถวายเลยปู
เอาว่าไปวันนี้ได้
โอ้
มี
ห่วย
ได้มาถวาย จากปัจจัยที่ เอฟ ซี ร่วมทำบุญมาเนี่ยเอาว่าไป
ครับผม ครับผมวันนี้ก็ได้นำปัจจัยนะครับผมที่ได้มาร่วมสร้างกับหลวงปู่นะครับเนาะครับก็ผมก็เป็นต้นให้
อืม
สามพัน แล้วก็มีสายบุญสาย เอฟ ซี นะครับร่วมมาแล้วก็ทีมงานนะครับปู่ก็ตามกำลังศรัทธาเนาะปู่เนาะ
อือฮึ
ครับให้
ทีมงาน
อือฮึ
ร่วมนำมื้อนี้
อาจารย์ได้ไป ได้สร้างได้เอาไฟเข้าวัดนะครับผม
อยากได้หม้อไฟ
ครับอยากได้หม้อไฟ
อยากติดตั้งหม้อไฟ
ครับงบประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
ตีไว้ค่าประกันหม้อก็หกพันเนาะ
ครับ
แล้วก็อุปกรณ์มันก็ เป็นหมื่นนั่นแหละหมื่นหนึ่งพอดีอ่ะค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยนะ
ครับผม อ่าแต่ก็ยังไงก็ถ้า
อ่า หมื่น
ยังไงก็ค่อยนี่กันนะปู่เนาะ
เออไม่เป็นไรก็ค่อยๆทยอยมาเรื่อยๆ
ครับผม ครับผมอ่าให้
อ่าค่อยๆไปมาเรื่อยๆ
แต่ว่าให้ถวายปู่ก่อน
ครับถวายขอขอถวายปู่ก่อนเนาะ
ขอถวายปู่ก่อน
ครับ แบบไม่ต้องมี
เห็นยัง
แล้วก็
พิธีรีตองเลยนะปู่เนาะ
อ่าก็ได้เหมือนกัน
จะจะนับยอด
ครับผม
เห็นไหม
เห็นครับ
เห็นไหม
เห็นครับ
เห็น
เข้าไหม
ผม
ครับปู่ครับ
เห็นไหม
เห็นครับผม
เห็นค่ะ เห็นค่ะ
ขยับปีกก็ได้ครับปู่
เห็นเนาะ
เห็นค่ะเอา
ครับผม
เอายังขาดอยู่เนาะค่ะเนาะ
ใครยังขาดอยู่ก็บอกเป็นยังเนาะ
ขาด ค่ะ
ครับ
อ่าก็ค่อยๆหาไปเติมไป
อันนี้คือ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 หม้อไฟแม่นบ่ค่ะ
แม่นเนี่ย
เอาไฟเขาว่า
อันนี้หม้อไฟ
ยังยังไม่พอแต่ว่าขาดก็ยังจะบ่หลายเนาะพี่น้อง
เนี่ย
เอฟ ซี ทางช่องผู้ใดอยากจะร่วม
อืม
เดี๋ยวนับนับยอดกันว่ามัน
บุญ นับยอด
อ่านับ
ขาดหลาย
ก่อนเนาะ
ยอด
ปานใดอันเอา
จ้ะเอานับเบิ่งกันนะโอปอ
ปูกะให้พร เอฟ ซี เพิ่นนำก็ได้ครับปู
เดี๋ยวให้ให้ให้ทั้งร่วมยอดแล้วกันให้ให้
แต่หลวงปู่ให้มาเม็ดเดียว
เดียว อืม
ศูนย์ล่างนะครับผม
อ่าให้ศูนย์ล่าง
ศูนย์ล่าง
จับเอาตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ถึงศูนย์เก้าเลยครับผม
อื ม
แต่ว่ามื้อนั้นนั้น เพิ่นเผาศพใหม่ๆมื้อมาหาปูน่ะ
ใคร
ครับ
อืม
เป็นห้าศูนย์กับห้าแปดเนาะปู
อือฮึ
ห้าศูนย์ห้าแปดนะครับผม
เล็กน้อย นำเลยมื้อนำแอดมินเลย
อืม
นำก้นคือไผมานำเบิดเลยมื้อนั้น
เพราะ
อืม
กินอันศพแหมกินฟอร์มาลีนกินอันยาฉีดศพแหม
เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ได้มาอยู่น้ำ
ย่างนำก้นว่าซั่น
ใช่
เฮาแล้วก็ได้ว่า ติดตามเพิ่นมาแต่โดนเป็นอาจารย์
อ่ะช่วยนับนี่
อ่าอาจารย์หนองปรือเนาะอาจารย์หนองปรือก็ได้ติดตาม
อาจารย์น้องปือเพิ่นมาอยู่นำปู่บ่ค่ะ
จากมาฮอดเมื่อวานเดินทางมาฮอดเมื่อวาน ก็ถือว่าเป็นเป็นบุญเป็นกุศลทางทางช่อง เพราะว่า เพิ่นก็มาฮอดมื้อวานนี้มื้อนี้ก็เฮาก็ได้มาถวายค่าหม้อไฟเนาะ
ค่ะ
อ่าถวายค่าหม้อไฟฟ้าอ่าถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเฮานะก็
หกบาท
อยากมาบวชนำในว่าสิให้บวชนำนี่ล่ะออกพรรษานี่ได้บวชผู้ใดมีจุดประสงค์ในการสร้างกองบวชในครั้งนี้
เจ็ดเจ็ดบาท โอเค
ก็สามารถ
ได้แล้วบ่
โทรติดตามทางแอดได้โทร
ได้ละ
มาตั้งกลางๆก็ได้โอปอ
ติดตามทางช่อง ทางช่องได้นะไม่ว่าสิเป็นเจ้าภาพผ่า
เนาะเจ็ดบาท
พาบวช
แปดพันสี่
เขียนยอดใส่
อ่า
ร้อยเจ็ดบาท
สิเป็นเจ้าภาพบาท
เขียนยอดว่าง
ตั้งข้างหน้าปู
อ่า
ปอเดี๋ยว
อ่า
เขียนยอดว่างทับไว้
อะไรล่ะ เนี่ยเดี๋ยวก่อน
มาเอามา
เออสิเป็นเจ้าภาพพา
เขียนยอด
สิเป็นเจ้าภาพบาทสิเป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยพระอุปัชฌาย์พระผู้บวช พระนางอันดับ ก็ได้คือกัน แล้วแต่กำลังศรัทธาของเฮา นะ
ตายหา
เอาเอาเออเอายับมาอีกโอปอทั้งกลาง
เออ เออทับไว้
อืม
ได้ยอดแล้วครับปู
อาจารย์ อาจารย์ตาตี จะเกตูกันยังตาตีเนาะ
อืม อืม
อ่า
เป็น
อะไร
แน่
อันอันนี้
จังได
เนี่ย
คือยอดนะครับผม
ฮะ
เออปิดไว้
เป็นจังไดค่ะ
เออเออ
เออเออปิดไว้
ฮะ
แสดงว่าตรงใจปูด้วยนี่
พ่อหมอ ตรงใจ
ได้
น่ะ
ปิด
ยอดตัวใด
เขียนผิดบ่
ไม่ผิดครับ
เขียนผิด
ว่าเออ
ตามตามปัจจัยเลยครับอาจารย์
ไม่ได้เขียนผิดเนาะโอ้ไม่ได้เขียนผิดเนาะ
ไม่ได้เขียนผิด
โอ้ยยอด
เอาเท่าไหร่โอปออ่านหน่อย
แปดพันสี่ร้อยเจ็ดบาท
ป้าโต
แปดพันสี่ร้อยเจ็ดบาทเด้อพี่น้องเด้อ
แปดพันสี่ร้อยเจ็ดบาท
ยอดมือนี้เป็นยอดของหม้อไฟจากทางของทางวัดปูกลางดงเนาะค่ะเนาะ
กสิขาดอยู่บ่หลายเนาะ
ขาดอยู่บ่หลายพี่น้อง
ขาดอยู่ประมาณ
เพราะว่าประมาณ
สามารถ
พัน
หมื่นหนึ่ง
ซอยได้
พันหก
ขาดพันกว่าบาท
พันกว่าบาท
ขาดพันกว่าบาทหรือว่าผู้ใดอยากจะ
เพื่อมีผู้อยากทำบุญอีกเนาะ
ทำบุญก่อน
ค่ะ
ก็เขา สามารถติดต่อทาง เจ้าของช่องเจ้าของเพจได้เนาะแต่ละช่องได้เนาะ
แต่ละช่องเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเขาก็ร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดอย่างอยู่แล้วนี่แหละคันเฮามีตัวนี้แล้ว
ค่ะ
ก็จะเว้ากันอีกแบบนึง ของเฮา
ปูอัน
ตัวนี้
คือหมอ
ยับยอดเงินมานิดนึงค่ะ
แปดพันสี่ร้อยเจ็ดบาท
ปูปูสี่แล้ว
มันแต่ว่ามันมันมันแต่ว่า
อืม
สังเกตปูสี่แล้ว
อืม
มันมันแต่ว่าของครูน่ะบ่มีขีดเด้อ
แปดสี่
ฮะ
ศูนย์เจ็ด
ท้ายท้ายบ่มีขีดเด้อ
ถ่ายบ่มีขีด
บ่มีขีดจังไหนปู
ใช่บ่มีขีด
ถ่ายบ่มีขีดก็มีตั้งแต่นั้นแล้ว
เออของครู
ตัวใดปู
ศูนย์หนึ่ง
ฮะ
ศูนย์หนึ่งอ่ะแล้ว
ปูเว้าให้
ศูนย์
ก็
ฟังโลด
หนึ่ง
ไม่รู้
ค่ะ
ท้ายมันไม่มีขีดเนาะไม่
ศูนย์หนึ่งเหลือกันบ่มีขีด
ใช่
เอาไม่เอา
เนาะ
บ่
ขีดเนาะ
ไม่เอาขีดหมายความ
อ่า
ไม่เอาขีดก็คือศูนย์หนึ่งละ
ว่าไงค่ะ
สี่ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งบ่ค่ะ
เอาก็ให้เป็นปัญหาในแม่เนาะอ่าว่ามีขีดแล้ว
คิดว่า ครับ
บ่มีขีด
เออ
ทายไม่มีขีด
อืม
ตัวสุดท้ายบ่มีขีดนะครับผม
อืม
แปดพันสี่ร้อยเจ็ดบาทแต่ว่าตัวถ่ายบ่มีขีด
เอาแล้ว
เพิ่นเพิ่นก็เว้าเป็นในๆอยู่ว่าอันสุดท้ายนี่เพิ่นเพิ่นบ่มักขีด
อืม
อ่าอยากเอามาทำไมขีดเท่านั้นเท่านี้เนาะเอามันเต็มเท่านั้นเนาะ
เอาเอาเอาปู
ครับผม
เนาะจะเอามาทำไมเป็นขีดเนาะ
อืม
ตั้งไว้โอ้เอาพี่น้องแคปหน้าจอเอา
อันนี้ล่างนี่นี่ล่าง
ล่างเหรอครับอ้าว
ล่าง
ล่างนะครับผม
ล่างค่ะพี่น้อง
ขนาดไม่ใช่ไอ้เนี่ยบอกล่าง
ขนาดบ่แมนล่าง
เอาเอาเอาละ
ปริศนาธรรมนะครับ
ปริศนาธรรมล่าง
เออ
บ่แม่นนี่นั่น
ผู้ใดสนใจอยากจะ
เออผู้ใดมักครับ
ถวายไฟ
ผู้ใดผู้ใดมักก็เอา
ครับผม
มันมันแต่ว่าตัวท้ายเนี่ยหมู่เพิ่นบ่มักขีด
ปูเพิ่นบ่มักขีดตัวท้าย
อืม
บ่อยากให้มีหยังมาทับนะนะบ่มักขีดนั่นน่ะ
อืม
มันผู้ใดมักอ่ะ
เป็นตัวไหนเป็นหนึ่งบ่ค่ะ
ยากแล้วนะผู้ใด
สี่ศูนย์หนึ่ง
ผู้ใดมักจังไดก็จังเอาเนาะ
สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่งเนาะปูเนาะ
เจ็ดกับหนึ่งก็ตัวเดียวกันนะครับผม
ยากแล้วมันต้องถามเจ้าของฟาร์มกบ
มีขีด
ว่า
ของความ
<laughs>
โอ
ครบ
ว่าไป้ใส่เนาะเจ้าของ
ย
อืม
ฟาร์ม
เจ้าของฟาร์มกบสิว่าจังได
เอาแคปหน้าจอเลยนะคะพี่น้องค่ะ
อ่าหลังจากที่
สี่ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งนะครับผม
ได้รับ ฉันทานุมัติจากตรงนี้เนาะที่แรกโยมเนรมารวมไว้สิบมาท่านเป็นเจ้าภาพหม้อไฟฟ้าเขาวัดเขาตั้งเป้าไว้ค่า
ครับ
อ่า บำรุงหม้อมันหกพัน
ครับ
มานี่ค่าใช้จ่ายทุกอย่างจะเป็นสายไฟเป็นอุปกรณ์ของนั้นมันเห็นตกอยู่หมื่นหนึ่ง
ครับผม
วันนี้ก็ได้ได้รับมาแปดพัน สี่ร้อยเจ็ดบาทเนาะอืม
ครับ
อ่ะดีละเป็นอนุโมทนาสาธุในในตรงนี้เนาะ
ครับผม
วันนี้ก็ขอฝากทาง เอฟ ซี หลังจากที่ ออกพรรษาแล้ว ก็จะได้ บวช นะที่ได้บวชให้ นาค มันไม่อยู่น้ำ
ครับ
เมื่อใดอยากร่วมเป็นเจ้าภาพบ่ว่าจะเป็นพระอะไร บางคนเขาว่าเอ้าพระไตไตแล้ว เจ็ดร้อยเนี่ยมันบวชได้บ่ได้เนี่ยพระไตแล้วเจ็ดร้อยบางทีมันก็ไม่ครบ เพราะว่าเขาสมมติมัน เขามาบูชาน้ำเผาแล้วเขาก็โจ๊กออกไปขายก็มี มันมันมันเป็นธุรกิจไปแล้วเขาได้เข้าสิในสร้างเอา
อืม
เขาสร้างเอา
คือจะ
อย่างถูกไตหนึ่งก็ประมาณสี่พันแปด พันถูก
เราจะมีคนมาบวชด้วยเหรอครับปู่
อ่า แมนมันจะเป็น้
โอ
ผ้าซันพไลหรือว่าผ้ามิสลินหรือผ้าอะไรก็แล้วแต่โมเมนต์ผ่าแบบนี้ไตที่ถูกต้องที่ถูกนี่ยังราคาถูกนี่สี่พันแปด อ่าบาท บาทเนี่ยเขาเอานิ้วละพัน บาทเก้าบาทแปดนิ้ว บาทนั่น บาทแปดนิ้ว พันนิ้วละพัน เขาเอาอ่าเขาแล้วแต่ ผู้ใดมีจุดประสงค์ที่ใดบ่มีลูกมีหลานอยากจะขอร่วม ได้บุญกุศลในครั้งนี้อยากเฮ็ดอยากกายในครั้งนี้
อื
ก็ ขอเชิญ
ม
นะ
เป็นเจ้าภาพกองบวช
อนุโมทนาเป็นเอ่อเป็นเจ้าภาพขอบวชได้
โอ
ส่ว้น ที่ในมือนั่นเดี๋ยวสิแจ้งอีกเท่านึง
ครับ
อ่าก็เริ่ม อนุโมทนาได้แต่เดี๋ยวนี้ เขาจะได้หุ่นยาวไว้ ไปหวดใส่แล้ว แต่ออกพรรษาแน่นอนเพราะว่าเขาบวชในพรรษามัน นั่นนี่ออกพรรษาเนาะ
ครับ
ครั้งที่แน่ๆว่าจะเป็นเดือนธันวาเขา บอกให้เลยว่าเดือนธันวา
อันธันวาครับ
อืม
คือ
อีกห้าวันก็ออกพรรษาแล้วตุลา
อาจารย์อาจารย์หนองปือจะมาบวชใช่ไหมอาจารย์
มานี้ทุกคนอาจจะรู้จักว่า มันก็เคยดังในโซเชียลเนาะ
ครับผม
เป็น ตัวของเพิ่นเนี่ย ในนามเพิ่นเนี่ยคือว่าอาจารย์หนองปรือ
อาจารย์หนองปลือนะครับ
อ่าอาจารย์หนองปรือ มันก็ได้เดินทางมาฮือดเมื่อวานสดๆร้อนๆนะ
อ ม ครับ
หมายว่าไม่อยู่นี่อย่าอย่ามาอยู่น้ำไม่เห็นแล้วก็อย่ามา อย่ามาพักอย่ามาเฮ็ดอย่ามาซอยนี่ล่ะถ้าเป็นได้บุญวาสนา อืม ก็สิดีนะการสร้างพระมันหายากในพระที่จะมาบวชพระที่อันนั้นได้ เนาะ อ่ะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ต่อไปก็ขอให้ทางช่องทางเอฟซีต่างๆหน่วยงานต่างๆรับพร
ครับผม
นะพรใดที่ประเสริฐพรใดที่ล้ำเลิศ จงกลับไปคืนสู่ญาติโยมที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการถวายหม้อไฟในครั้งนี้
ครับผม
ขอให้ เกิดแสงสว่าง กับหน้าที่การงานกับเงินล้านบ้านช่อง นะให้มีแสงสว่างเกิดขึ้นเห็นอย่างก็อย่าให้มืดให้มน นะให้มีแต่แสงสว่างนะ อย่าให้ติดอย่าให้ขัดนับตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไปทุกท่านทุกคนเถิ
สาธุ
ด อาหลับพรเนาะ
ครับผม
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัมปติอิทิตังปฏิตังตุมังสิปเมวะสมิสัพตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมา เตภวัตวันปรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาพจายโน จัตตโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะรัง ลำลำรวยรวยทุกคนเด้อ
โอ้สาธุครับผม
อ่า
สาธุครับ